ใครอยากทำธุรกิจนะมา ผมจะบอกวิธีนะครับ นี่นะครับผม นี่ ดูนะครับว่าดูองุ่นต้นนี้นะฮะองุ่นต้นนี้มันกี่ช่อนะผมจะนับให้ดูนะฮะ อ่าไอ้ที่ผมไม่ห่อก็มีนะที่ผมตัดทิ้งก็มีนะเอาเฉพาะที่ผมเน้นๆคัดสรรเน้นๆเลยนะครับผม หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าช่อนะฮะ ยี่สิบห้าช่อนะฮะดูองุ่น นี่ยี่สิบห้าช่อนะฮะนี่ ยี่สิบห้าพวงไอ้ที่อย่างอื่นผมไม่นับนะฮะ มาทีนี้มาพูดกันเรื่องธุรกิจ นะครับ ปลูกองุ่นนะครับลงทุน ลงทุนไม่ต้องลงทุนเยอะหรอกนะ เอาสักเต็มที่เลยเอาเอาพอที่ใครที่ยังยังไม่มีเงินนะ อ่าเราค่อยขยายไปได้นะไม่ต้องไปเอาเยอะนะเอาสัก ห้าต้นนะห้าต้นนะ ห้าต้นนะครับ นี่ ถ้าจะเป็นกิ่งพันธุ์เขาก็จะขายอยู่ที่ต้นพันธุ์นะ ต้นพันธุ์เขาก็จะขายอยู่ที่ต้นละสองร้อยนะฮะร้อยห้าสิบสองร้อยนะก็แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่สายพันธุ์แล้วแต่เมล็ดพันธุ์แล้วแต่แล้วแต่พันธุ์นะ แล้วแต่ต้นใหญ่ต้นสูงอยู่นะอืมสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยก็มีนะครับมีไปถึงตัวละสี่พันห้าพันตัวละหมื่นก็มีนะฮะอืม ตัวละหมื่นก็มีนะครับผม อันนี้คือองุ่นผมองุ่นหนึ่งปีฮะดู ดูความใหญ่โตนะหนึ่งปีนะฮะ องุ่นหนึ่งปีนะต้นนี้ ต้นนี้แล้วก็องุ่นถามว่าองุ่น พันธุ์นี้ราคาแพงราคาแพงมากเลยตลาดต้องการมากนะพันนิ้วมือแม่มด นะครับผมพันนิ้วมือแม่มดนะครับราคาแพง นี่คือหนึ่งปี นี่ปลูกได้หนึ่งปี ธุรกิจ นะผมจะพูดให้ฟัง เราต้องเอาไปปลูกตรงที่ บริเวณแถบนั้น พื้นที่แถวๆนั้น ไม่มีใครปลูก เข้าใจไหมฮะ ทำเลยนะครับที่ไหนที่ไม่มีใครปลูกอ่ะ นี่มันจะเป็นของแปลก นะ เป็นของแปลกแล้วองุ่นเขาไม่ต้องไปพูดอะไรนะองุ่นก็แบรนด์เนมอยู่แล้วนะครับผมเออใครรู้เขาเขาใครเขาก็รู้ทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่แล้วนะ ต่างประเทศเขาก็รู้คนไทยเขาก็รู้ว่านี่คือองุ่น นะนี่คือต้นองุ่นนะ นั่นแหละผมยังบอกว่าธุรกิจง่ายๆเอาไปปลูกตรงที่พื้นที่นั้นไม่มีใครปลูก เอาสักห้าต้นก็พอไม่ต้องไปเยอะนะฮะ ไม่ต้องเอาเยอะหรอกนะครับผมมาเลยนะฮะต้นของผมก็ขายไม่แพงนะ นี่ต้นละร้อยห้าสิบสองร้อยก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ค่าส่ง ค่าส่งต่างหากนะฮะไม่ นะครับ ไม่แพงนะครับผมขายไม่แพงเอาไปปลูกเถอะนะฮะเอาไปปลูกสักห้าต้นก็พอนะแล้วก็ลงทุนนะลงทุนใครมีงบสักสามพันเนาะงามๆเลยสามพันนะลงทุนก็ผมจะผมจะบอกให้นะราคาราคาต้นองุ่นเท่าไหร่นะราคาต้นองุ่นก็เต็มที่ก็ ราคาต้นองุ่นเนาะอ่าเต็มที่ก็เอาสัก ห้าต้นหรือสิบต้นถ้าสิบต้นก็พันห้านะ สิบต้นก็ได้พันห้าแล้วนะครับผมอ๋ออันนี้ซื้อจากผมนะไม่ไม่ได้ซื้อจากคนอื่นนะซื้อจากคนอื่นผมไม่รู้นะแต่ซื้อจากผมก็ประมาณนี้นะต้นพันต้นกิ่งพันนะพันห้านะแต่ต้องดูต้นต้นเล็กต้นใหญ่นะนะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าต้นผม ผมไป สั่งมาตาเพิ่งเสียบยอดมาเสียบปุ๊บก็ขายให้ผมเลย ก็ราคาแพงอยู่แล้วนะฮะเออนะครับผมแต่ว่าผมนี่ผม ผม อ่าก็สามารถที่แบ่งปันให้ได้นะฮะ อ่าร้อยห้าสิบสองร้อยสองร้อยห้าสิบของผมมีตั้งแต่ไซส์ร้อยห้าสิบสองร้อยสองร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าร้อยจนถึงหมื่นหนึ่งฮะหมื่นหนึ่งก็มีนะฮะต้นละหมื่นก็มีนะฮะอืม อย่างต้นนี้นะอย่างต้นนี้หมื่นห้าผมก็ไม่ขายผมพูดตรงๆผมไม่ขายหรอกเพราะว่ามันมันทำมันมันอยู่ในจิตใจมันอยู่มันเป็นต้นครูของเรานะฮะนี่แล้วก็มันกินไปอีกหลายปีนะฮะหลายสิบปีนะฮะเนี่ยต้นแบบนี้นะหลายสิบปีครับผมเนี่ย นะครับผม นี่ หลายสิบปีครับ พวงใหญ่ด้วยครับไม่ใช่ว่าพวงเล็กๆนะฮะดูดูนะฮะ นี่นี่มือแม่มดนะฮะโอ้โหกำลัง งามกำลังสวยเลยครับอืม นี่ที่มันออกมาที่ผมไม่ได้นั่นนะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่นี่นี่มันจะเป็นนี่เป็นลูกอย่างนี้นะฮะที่มันจะสุกนะฮะ นี่สวยๆแบบนี้นะฮะ อันนี้ที่มันออกมาไม่นั่นนะ อ่าแต่ว่าที่นี่เป็นพวงที่มันอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นพวงเป็นพวงเป็นพวงนน มีแต่พวงใหญ่เป็นกิโลสองกิโลอ่ะโลกว่านะครับประมาณโลโลนิดๆนะฮะ พวงละโลละฮะอืม อืม นี่อย่างนี้ครับผม นั่นแหละนะฮะนั่นแหละผมจะบอกว่า เราซื้อไปทำธุรกิจ เอาไปทำธุรกิจตรงไหนตรงที่ที่ไม่มีใครปลูกนะ พื้นที่เราในตำบลนั้นอ่ะในตำบลนั้นเลยไม่มีคนปลูกองุ่นนะครับผม ไม่มีคนปลูกองุ่นเอาไปปลูกเลยครับสามต้นก็ได้ห้าต้นก็ได้นะครับผมเอาไปปลูกไม่ถึงปีนะแล้วเอาตอป่าไปปลูกด้วยนะครับนี่เอาตอป่าไปปลูกด้วยตอป่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ตอป่า นะครับผม เอาต้นตอป่าไปปลูกด้วยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า ต้นต้นองุ่นพันธุ์ดีกับตอป่ามันต้องมาคู่กันนะฮะ เราปลูกตอป่าแล้วก็ไปตอน นะต่อไป คุณจะไม่ได้ไปซื้อกับผมเลย ก็เวลานั้นก็ไปตอนเอาตอป่าตอนตุ้ม ตอนตุ้มตอป่าเพื่ออะไรนะ พอองุ่นเราองุ่นที่เราไปปลูกเราปลูกคู่กันเนี่ยต้มตอป่าแล้วก็ตอนแล้วก็มาชำไว้นะ พอตอนเรียบร้อยแล้วปุ๊บคุณก็ไปเอากิ่งองุ่นตรงนั้นมาเสียบยอด นะมาเสียบยอดตุ้มที่เราทำนะเราจะต้องไม่ต้องไปเอาพันธุ์อย่างอื่นเลยนะเราไม่ต้องไป เราไม่ต้องไปจะต้องไม่ต้องไปเอา ไปซื้อกิ่งพันธุ์จากที่อื่นเลยนั่นแหละ แล้วผมถามว่าถ้ามันออกนะ ถ้าองุ่นออกลูกนะครับผม เหมือนของผมนี่ฮะแต่ก่อนแม่งมีแต่คนดูถูก คนดูถูกคนเหยียดหยามกันหมดเลยนะพื้นที่แถวนี้ไม่มีใครปลูก ทุกวันนี้คนวิ่งมาหาผม นะ วิ่งเข้ามาหาผมนะมีแต่คนวิ่งเข้ามาหาผมนะ เออมีแต่คนมาถามผม ว่ามีต้นพันธุ์ไหมอยากจะได้สักต้นสองต้นนะไม่ต้องไปขายเยอะครับขายต้นสองต้นนั่นแหละนะฮะมันจะเป็นธุรกิจของคุณไปตลอดเลยนะฮะก็หัดเรียนไปหัดติดตามไปนะหัดติดตามไปนะนี่ของผมก็มี นะครับผมพวกนี้เขาสั่งไว้หมดแล้วนะฮะนี่ เขาสั่งไว้หมดแล้วนะนี่พวกนี้ นี่พวกนี้พวกนี้นี่ติดลูกก็มี นี่เขาสั่งไว้หมดแล้วนะครับผมฉะนั้นแล้วใครอยากทำธุรกิจนะไม่ต้องไปอะไรหรอกนะเพราะอะไรไหมโอ้ยผมแต่ก่อนนะ เออแต่ก่อนทำข้าวทำไร่ทำนาเนาะ ทำนามันก็อย่างนั้นแหละนะอืมแต่ว่าอันนี้ทำครั้งเดียวปลูกครั้งเดียวเลย ตลอดชีวิตเลยผมถือว่ามันก็ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีขึ้นนะครับดูแลดีๆนะฮะดูแลดีสิบห้าถึงยี่สิบ ปีขึ้นนะครับผมแต่ที่สำคัญทีนี้ต้องมีหลังคามุงนะฮะนี่ต้องมีเนี่ย พลาสติกคลุมเราไม่ต้องไปทำใหญ่ครับ ไม่ต้องไปเอาใหญ่นะอันนี้ก็พลาสติกคลุมก็ไม่แพงครับผม หน้าหกเมตรหน้าห้าเมตรก็เมตรหนึ่งหน้าห้าเมตรความยาวก็เขาจะขายเมตรละความกว้างความกว้างอ่าห้าเมตร ความกว้างห้าเมตรเขาขายเมตรละเท่าไหร่เมตรละร้อยห้าสิบเองนะฮะ นี่กว้างห้าเมตรแล้วก็ เขาขายเม็ดละร้อยห้าสิบนะฮะนี่ เอาร้อยห้าสิบไมครอนก็พอนะฮะไปมุงดีๆนะฮะไม่ต้องไปอะไรมากมายครับไม่แพงครับสักห้าหกร้อยเจ็ดร้อยก็เอาตีไปพันหนึ่งนะฮะมันก็สบายอยู่แล้วนะครับผมอันนี้อยู่ได้หลายปีครับอยู่ได้ตั้งโอ้สามปีสี่ปีนะฮะ สามสี่ปีแล้วครับผม นี่พลาสติกคลุมโรงเรียนนะฮะฉะนั้นแล้วเอาองุ่นนะฮะถ้าเราจะเอาสัก ห้าต้นหรือสิบต้น เราก็เอาสิบสายพันธุ์เลย นะฮะ ปลูกไว้อย่างละสายพันธุ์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 ไป นะเอาสิบสายพันธุ์ไปเลยเพื่ออะไรรู้ไหมก็เพื่อว่าเราจะได้ไปติดตาต่อกิ่งต่อยอดนี่นี่นี่ แล้วก็เอากิ่งป่าไปด้วยนะฮะ กิ่งป่าก็เยอะครับสั่งที่ไหนก็ได้ครับตุ้มตอนละยี่สิบบาทตุ้มตอนละสิบห้าบาทนะฮะก็พอจะมีนะครับพอจะมีพอจะมีสั่งนะฮะก็สั่งไปปลูกสั่งไปชำไว้ได้นะฮะชำใส่ถุงแบบนี้นะครับผม กิ่งป่านี่แหละครับผมเทคนิคแล้วก็การทำธุรกิจนะผมจะบอกให้ทำอะไรก็แล้วแต่นะทำตรงที่ที่ไม่มีใครทำนะฮะ ถามว่าองุ่นมีทั่วประเทศมีทั่วประเทศครับแต่ว่าที่ที่เขาไม่มีใครทำนะในหมู่บ้านเราในตำบลเราไม่มีใครปลูกเราก็ไปทำนะเราไม่ต้องไปทำเยอะหรอกทำปีเดียวครับลงทุนปีเดียวเอาปีเดียวก็ทำอย่างอื่นไปด้วยนะฮะแล้วก็ปลูกองุ่นไปด้วยนะฮะก็ปลูกไว้ในบ้านเรานั่นแหละนะฮะทำไปด้วยปลูกทำไร่ทำนาก็ทำไปฮะก็ปลูกองุ่นก็ดูแลองุ่นไปด้วยครับนั่นแหละเขาจะให้เรานะเชื่อผมเถอะนะฮะ ใครอยากจะรวยใครอยากจะเป็นเศรษฐีใครอยากเป็นเจ้าของสวนองุ่นเอาสูตรผมไปทำนะฮะรับประกันไม่ถึงปีนะครับได้เลยนะครับผมส่วนที่ใครจะไปซื้อกิ่งพันธุ์ตรงไหนก็ว่ากันไปครับผมหรือให้ผมทักข้อข้อความว่าผมก็ได้นะฮะเอาแบบไหนก็ได้ครับมีราคาตั้งแต่ร้อยยี่สิบบาทไปถึงตัวละ สองหมื่น นะฮะโอเคนะครับผม ใครถูกใจคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้ก็นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ